แต่แน่ๆค่ะวันนี้มาสายเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ วันนี้จะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ มาดูไพ่สามใบกันนะคะ ดูตรงนี้เลยต่อหน้าเลยนะคะ มากันค่ะปึ๊บ ใบแรกนะคะปึ๊บ ว้าวคุณจะมีเรื่องงานที่ดีเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้ยอดยอดดีลงานเยอะค้าขายดีวันนี้เห็นกำไรเลยมาดูใบที่สองว้าวความรักนะคะไพ่ King of the Cup ความรักวันนี้แฟนคุณดีกับคุณและเอาใจคุณเป็นพิเศษวันนี้อาจจะได้คำพูดดีๆจากแฟนและทำให้คุณยิ้มได้นะคะค่ะมาดูใบที่สามเลยปึ๊บว้าวใบที่สามวันนี้อาจจะมีเรื่องดีๆสำหรับคุณแล้วก็คนในครอบครัวของคุณอาจจะทำให้คุณยิ้มอาจจะได้คำพูดดีๆจากคุณแม่คุณพ่อหรืออาจจะเป็นแฟนคุณวันนี้ถือว่าความรักในครอบครัวก็อบอุ่นนะคะเรื่องการงานก็ดีมากๆว้าวมากๆคือเห็นเงินเห็นกำไรเลยนะคะการงานค้าขายดีมากวันนี้คุณจะได้ยิ้มทั้งเรื่องความรัก แล้วก็ได้ยิ้มทั้งเรื่องการงานและการเงินค่ะเป็นพลังงานที่ดีมากสามใบนี้ถ้าใครรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับไว้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะขอทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ รักทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ